ใครได้เห็นต้องเอ็นดูไปตามๆกันอย่างแน่นอนค่ะ หลังจากที่ทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ได้เปิดตัวสมาชิกใหม่ เป็นลูกฮิปโปโปเตมัสแคระจำนวนหนึ่งตัว เพศเมีย และเปิดให้สัมผัสความน่ารักไปแล้ว เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ รวมทั้งมีกิจกรรมพิเศษให้กับนักท่องเที่ยว ได้ร่วมสนุกโหวตชื่อลูกฮิปโป โดยมี สาม ชื่อให้เลือกค่ะ คือหมูเด้ง หมูแดง และหมูสับโดยเปิดโหวตผ่านทาง เฟซบุ๊ก สวนสัตว์เปิดเขาเขียว และจัดให้มีการลุ้นรับกางเกงกะปิปลาร้าจำนวน สิบ รางวัล และตุ๊กตากะปิปลาร้าครบรอบ สี่สิบหก ปีจำนวน สาม รางวัลค่ะ ซึ่งมีเด็กเยาวชน และนักท่องเที่ยวทั่วประเทศ ได้ร่วมโหวตชื่อลูกฮิปโป กันเป็นจำนวนมาก โดยมีมากกว่า สองหมื่น โหวตเลยทีเดียว และล่าสุดค่ะ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายณรงค์วิทย์ชดช้อย ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว เปิดเผยว่าชื่อที่ถูกโหวตมากที่สุด คือชื่อหมูเด้งนั่นเองค่ะ ซึ่งทางสวนสัตว์สุ่มเลือกผู้ที่เข้าร่วมสนุกโหวตชื่อได้รับรางวัลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และงานนี้เรียกว่าถูกอกถูกใจทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าน้องหมูเด้ง เด้งตามเหมือนหมูเด้งเลยจริงๆค่ะ